นี่นะคะ ได้กลิ่น สวัสดีค่ะ พิณจะมานำเสนออาหารเจแบบเร่งด่วน แบบ urgent แบบสาวออฟฟิศต้องกินเจ แต่ อยากจะทำเองด้วย แต่อยากจะใช้เวลาเร็วด้วย
Wow.
พิณจะประกอบอาหารในหม้ออเนกประสงค์ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ประจำอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ ไม่ว่าเราจะอยากกินมาม่าเมื่อไหร่ เราอยากจะอุ่นกับข้าวเราเมื่อไหร่ ใช้หม้อนี้เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวพิณจะมี challenge นะคะ ด้วยการจับเวลาว่าแต่ละเมนูที่ทำในช่วงเทศกาลกินเจของสาวออฟฟิศนั้น ใช้ระยะเวลารวมทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะเริ่มเลยนะคะ
Okay.
5 4 3 2 1 เราก็จะมาล้าง กะหล่ำปีก่อน จะใช้ครึ่งหัวเท่านั้นนะคะ กะหล่ำปีล้างแล้วก็ ฉีกออกมาเป็นใบเล็กๆนะคะ ต่อไปเป็นเห็ดหอมแช่ไว้ก่อนนะคะ เปิดหม้อเราเลยนะคะ มันจะเปิดที่ไฟร้อนกว่า เป็นทานอาหารเจทุกปีนะคะ เนื่องจากเป็นการลดกรรมมากกว่าค่ะ ลดการเบียดเบียนเนื้อสัตว์ ปีหนึ่ง9 วัน 10 วัน เริ่มมีความร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเดินทางไป3 นาทีกว่าแล้วค่ะใส่น้ำมันนิดนึง โอ้ยร้อนเร็วมากเลย เจียวเห็ดหอมก่อนนะ กลัวกระเด็นน่ะ นี่ค่ะ ว้ายกระเด็น เจียวเห็ดหอมไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ผงปรุงรสสักนิดนึง อันนี้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมเจนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ นี่ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ จากหม้อมันเล็กกันนะคะ ใช้ช้อนก็พอเนาะ
Okay.
หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาดเล็กอันเนี้ยยอมรับนะคะกำลังฮิตกำลัง in trend มาก บางคนเขาก็เรียกว่าหม้อชาบูค่ะ EP ก่อนที่เคย unbox ไว้ อันนั้นจะมีที่นึ่งด้วย ต่อไปเราจะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ใส่กะหล่ำปีแล้วนะคะ เอาอีก ใส่อีก กะหล่ำปีทอดน้ำปลาถ้าเป็นเมนูปกตินี่เราทานกันนี่อร่อยนะคะ ว้ายร้อนมาก อ่ะ ฝา ปิดให้ความร้อนมาระอุสักนิดนึงนะคะ เอาเรามาดู โอ้โห ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว ผ่านไป7 นาทีกว่าจะ8 นาทีแล้วค่ะ อีกรอบหนึ่ง ถ้าตามสูตรเลยนะคะ เขาก็จะต้องมี ใส่ซอสต้องมีของเอาไว้ใส่ข้างๆกระทะ แล้วก็อย่าเพิ่งคน ให้มันมีความไหม้ก่อน ปิดไว้ก่อน ตอนนี้ไปกี่นาทีแล้วคะ อยากรู้ไหมเอ่ย ตอนนี้10 นาทีกว่าแล้วค่ะ ไม่มีความหอมๆไหม้หรือยัง อาหารเจถ้าท่านใดสะดวกทานหรือทำทานได้เองได้ คือแนะนำว่าลองดูบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้อาหารเจพัฒนาไปมากกว่าแต่ก่อนมากเลยค่ะเซเว่นเซเว่นอะไรก็มีขายหมดนะ รู้สึกว่า บางท่าน พอเปลี่ยนจากอาหารคาวปกติแล้วมาเป็นเจเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นลิ้นคุ้นปากนะคะ ก็ค่อยๆเริ่มกันก็ได้เราอาจจะเริ่มจากการที่ว่าเราไปลงเจนะคะ แล้วก็ที่เขามีอาหารเจให้เราเราก็ไปลองชิมจากอย่างนั้นก่อนก็ได้ อันนี้เป็นถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะผัดเสร็จแล้วนะคะ เตาแล้วนะคะปิดตรงกลางนะ เรียบร้อย13 นาทีกว่าค่ะ สต็อปแล้วนะจุ๊บ เย้ จบแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ